สวัสดีจ้า ชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนตุลาคม เดือนนี้ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศจรกุมลักษณ์ชาวกันย์อยู่ อาทิตย์กุมลักษณ์อาทิตย์เขาเป็นดาวธาตุไฟนะ ก็เหมือนไฟมันสุมตัวคุณอยู่ ชาวกันย์ก็อาจจะปวดหัวตัวร้อนนะ หรือว่าค่อนข้างที่จะใจร้อน อาทิตย์กุมลักษณ์เขาก็บอกว่ามันร้อนอาจตอนนี้อยู่ไม่ติดที่อยู่ไม่ติดบ้าน มันมีเรื่องให้ต้องเดินทางแล้วดาววินาศที่กุมลักษณ์เนี่ยมันมีปัญหาจุกจิกกวนใจเข้ามาหลายเรื่องหลายทาง แล้วปัญหาไม่ต้องไปหาเดี๋ยวมันวิ่งมาเอง เพราะวินาศมันกุมลักษณ์อยู่ชาวกุม เอ่อ ชาวกันย์ไม่ต้องไปหาเรื่องเดี๋ยวเรื่องวิ่งมาหาชาวกันย์เองเนาะ ศุกร์เจ้าเรือนสุภะและศุกร์เจ้าเรือนกระดุมพระจรอยู่ในภพวินาศในด้านดีเนี่ย ชาวกันย์คุณอาจจะได้เงินในสิ่งที่คุณไม่คาดหวังว่าจะได้โปรเจกต์ที่ทำไม่คิดว่ามันจะสำเร็จมันสำเร็จทำให้คุณได้เงินได้ทองขึ้นมาหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังทำงานติดต่ออยู่กับต่างประเทศนะ อันนี้มีโอกาสที่คุณจะพบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เงินนะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานอย่างที่บอกมาทำงานปกติธรรมดา ศุกร์เนี่ยก็มีโอกาสที่คุณจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ การเงินอยู่ในภพวินาศมันมีค่าใช้จ่าย เรื่องไม่ควรจะจ่ายก็ต้องจ่ายบางทีจ่ายแล้วเรียกว่าได้ไม่คุ้มเสียนะ แล้วรายจ่ายมาจากอะไรบ้าง ศุกร์ในเรือนอาทิตย์อาทิตย์มากุมรักคุณเห็นไหมตัวคุณเอง แล้วตัวไปลอยอยู่ในภพการเงินเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็มีการใช้จ่ายบ่อย หรือราหูเจ้าเรือนอาริที่จรอยู่ในภพสุภะเห็นไหมความเจ็บไข้ไม่สบายความเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นภาระที่ชาวกันย์จะต้องดูแลนะ ในเรื่องของการเงิน ศุกร์เจ้าเรือนการเงินก็เราพูดถึงไปแล้วเนาะทีนี้มาดูในเรื่องของการงานพุธเจ้าเรือนการงานและพุธเป็นดาวตานุรักษ์ของชาวกันย์ด้วยสถิตอยู่ในภพกระดุมพระ การงานก็ยังสร้างเม็ดเงินให้คุณได้อยู่เพียงแต่ศุกร์ไปจรอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังในเรื่องการที่ถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ การที่คุณเอาเงินไปลงกับงานช่วงนี้มันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียหรือว่ามันทำลงไปแล้วมันมีความผิดพลาดเสียหายเกิดขึ้น ใครที่ทำงานประจำทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินก็ต้องระวังความผิดพลาดนะบางทีความไม่รอบคอบทำให้คุณผิดพลาดเสียหายในเรื่องของการเงินได้แล้วพุธมันเล็งกับอังคารอยู่ในภพมรณะเนี่ยอย่างที่บอกมันทำให้ชาวกันย์มีภาระมีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้วนะอังคารกับมฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวอุบัติเหตุ เล็งตัวของคุณเองอยู่ในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นตัวของชาวกันย์เองที่ ต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยแล้วนอกจากระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วพุธหมายถึงคำพูดพุธหมายถึงเอกสารสัญญาเพราะฉะนั้นชาวกันเองต้องระวังการมีคดีความฟ้องร้องในเรื่องของการเงินการทองนะระวังในเรื่องเอ่อคำพูดการวิวาทะเพราะอังคารกับพุธเขาเป็นคู่วิวาทะอยู่แล้วนะพุธตัวคุณเองวิวาทะกันในเรื่องของการงานและวิวาทะอยู่กับใครอังคารอีกเรือนคือสหัชชะกับเพื่อนร่วมงานกับพี่น้องได้หมดนะต้องเรียกว่าระมัดระวังกันพอสมควรทีเดียว ดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะยังจรอยู่ในภพพันธุ ร่วมกับพฤหัสนะตอนนี้ดาวยังเลิกยังจรถอยหลังแต่ว่าวันที่หกตุลาดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุจะเริ่มเดินหน้าเพราะฉะนั้น ชาวกันที่คุณต้องเครียดต้องวุ่นวายอยู่กับเรื่องบุตรหลานบริวารของคุณเนี่ยพอหลังหกตุลาไปแล้วเนี่ย ดาวเริ่มเดินหน้าคุณก็เริ่มค่อยๆปลอดโปร่งขึ้นนะพอดาวพันธุเริ่มเดินหน้าการก่อร่างสร้างตัวนะก็เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าให้ผลเต็มที่ถ้าพันธุหมายถึงครอบครัวหมายถึงคนในครอบครัวก็ ต้องเรียกว่าขยับดีขึ้นนะ วันที่เก้าตุลาดาวอังคารดาวเจ้าเรือนมรณะและดาวเจ้าเรือนสหัชชะจรเข้าภพปัตตนิมาเล็งอาทิตย์อีกเห็นไหม เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของหุ้นส่วนถ้าใครทำงานที่มีอาจจะทำงานร่วมกับคู่ครองหรือทำงานร่วมกับหุ้นส่วนเนี่ย เป็นช่วงจังหวะที่ชาวกันต้องระมัดระวังในเรื่องเขาเรียกว่ามีอุบัติเหตุมี คือความไม่เข้าใจเกิดขึ้นแล้วอาทิตย์กับ อังคารเป็นดาวคู่แตกหักนะต้องระวังในเรื่องของมือที่สามระวังในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้น เอ่อเพราะฉะนั้นแล้วอังคารเป็นเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยจริงๆถ้าคนที่จะเข้ามาเป็นรักแทรกรักซ้อนก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยเรียกว่าเป็นคนใกล้ๆตัวของชาวกันนะเรียกว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะเวลาคนใกล้ตัวทำอะไรแบบเนี้ยมันเจ็บลึกเนาะ วันที่สิบตุลาดาวพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะและก็ดาวตัวประจำตัวคุณชาวกันเนี่ยเดินย้อนถอยหลังนะดาวเป็นอุดเป็นเกษตรถามว่าจริงๆดีไหมพุธเป็นอุดเป็นเกษตรหมายถึงการงานมั่นคงเข้มแข็งตัวคุณมั่นคงเข้มแข็งนะ เป็น อุดด้วยหมายถึงความยิ่งใหญ่แต่ปัญหาคือพุธเนี่ย ก็คือตัวคุณเนี่ยเล็งเดินตามมาเล็งอังคารอีกนะมาวิวาทต่อเรื่องยังไม่จบตอนนี้แล้วเรื่องตอนนี้ใหญ่โตเพราะอาทิตย์เองก็เรียกว่าโบกวีอยู่อาทิตย์เป็นตัวกระตุ้นชั้นดีนะ ชาวกันก็ต้องใจเย็นๆนะเพราะว่าโอกาสที่มันจะเรียกว่าแตกหักมันก็มีอยู่นะถ้าคุณไม่พร้อมจริงๆอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองด้วยนะถ้าไม่พร้อมเนี่ยก็ใจเย็นๆแล้วค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็น่าจะดีกว่าแต่ในข้อดีเนี่ยจริงๆแล้วชาวกันเนี่ยเรียกว่าเป็นนรราศีเวลาที่มีดาวมากุมรักเขาก็อนุโลมให้ว่าดาวได้องค์เกณฑ์เพราะฉะนั้นชาวกันก็ใช้ ข้อดีของอาทิตย์และพุธคือความมีสตินะความมีไหวพริบ ในการแก้ปัญหานะเวลาที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นอย่าเอาแต่อารมณ์อย่าเอาแต่อารมณ์ร้อนเลยแม้ศึกนี้จะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเพราะอาทิตย์กุมรักคุณอยู่เนี่ยคุณไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้วคุณไม่ยอมลดลาวาศอกอยู่แล้วแต่ ถ้าไม่พร้อมที่จะแตกหักก็อยากให้คุณใจเย็นแล้วใช้เหตุผลใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาบางทีเรื่องราวมันอาจจะจบได้ดีขึ้นเนาะ วันที่สิบเจ็ดตุลาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศจรเข้าภพกดุมภะเล็งมฤตยูเห็นไหมนอกจากคุณจะมีปัญหาในเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนในเรื่องของผู้ใหญ่เจ็บป่วยอยู่แล้ว ค่าใช้จ่ายก็เยอะแล้วตอนนี้ดาววินาศจรในภพกดุมภะ มันมีเขาเรียกว่าเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเรื่องของการเงินการทองนะแล้วอาทิตย์ที่มันจรเล็งกับมฤตยูในภพมรณะเนี่ยต้องเตือนชาวกันว่าคุณมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกลวงในเรื่องของการเงินการทองจากคนใกล้ตัวคุณนี่แหละนะ มีโอกาสที่เรียกว่าจะเสื่อมเสียเกียรติยศเสื่อมเสียชื่อเสียงนะเสียเงินเสียใจ เสียชื่อเสียงคือไม่คุ้มเลยอ่ะกันตอนนี้ต้องบอกว่ากันต้องตั้งสติเยอะๆคือพุธนะเดินถอยหลังอารมณ์ของกันก็สวิงเหมือนกันนะปกติแล้วชาวกันก็ค่อนข้างที่ เป็นคนอบอ้อมอารีอยู่พอสมควรนะก็ไม่ได้เรียกว่าอารมณ์ร้อนซะจน จะขนาดนั้นแต่พอพอมาจังหวะเนี้ยดาวมันเดินถอยหลังอารมณ์คุณมันสวิงอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเอายากอยู่เหมือนกันแล้วอังคารมันมันเล็งคุณด้วยเนี่ยอังคารมันเป็นดาวที่กล้ามันเป็นดาวที่กล้าเสี่ยงอยู่แล้วไม่กลัวใครอยู่แล้วนะมันก็ยิ่ง เขาเรียกว่าพัดกระพือให้ชาวกันอารมณ์ร้อนมากขึ้นแล้วอังคารเองก็มาจากมรณะเพราะฉะนั้น ชาวกันเองคุณก็ต้องระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยความเจ็บไข้ไม่สบายเหมือนกันนะเพราะมันเท่ากับตอนนี้มรณะเล็งลักคุณอยู่แล้วมรณะมันเล็งอยู่ในเรือนภพปัตตนิด้วยป่วยเนี่ยมันจะป่วยสองเรื่องหนึ่งป่วยที่ตัวของชาวกันนะความไม่สบายกายความไม่สบายใจบางทีคุณเครียดมากแล้วอังคารเขาหมายถึงในเรื่องของเลือดลมในเรื่องของการผ่าตัดอุบัติเหตุชาวกันต้องระวังพุธที่จรกุมอยู่เนี่ยก็ในเรื่องของระบบหายใจในเรื่องของปอดทรวงอกอะไรแบบเนี้ยนะก็ต้องระวัง แล้วก็ป่วยอีกเรื่องคือป่วยในเรื่องของคู่ครองเห็นไหมดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิคุณมาจรเป็นเกษตรอยู่ในภพพันธุก็ใช่แต่ตอนนี้มันมีดาวมรณะมาลอยก่อเหตุอยู่ดีที่ว่าพฤหัสคุณยังเป็นเกษตรนะมันอาจจะยังทำให้ไม่ถึงกับบ้านแตกสาแหรกขาดแต่ปัญหาต้องบอกว่าถ้าคุณใจไม่เย็น โอกาสที่คุณจะบ้านแตกสาแหรกขาดมันก็มีอยู่นะเพราะเดี๋ยวประมาณสักต้นต้นธันวาดาวเขาจะเดินไม่เป็นเกษตรแล้วนะดาวพฤหัสคุณจะไปจรเป็นนิดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าชาวกันย์ค่อนข้างต้องตั้งสตินิดนึงเนาะ วันที่ยี่สิบสี่ตุลาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนการเงินจรเข้าทับลักษณ์อ่ะดีหน่อยดีกว่าศุกร์อยู่ในภพวินาศเนาะ ศุกร์ในเรือนของการเงิน ศุกร์การเงินมากุมลักษณ์ศุกร์ตนเนี้ยเป็นนิดนะแต่ว่าความเป็นนิดไม่เสื่อมซะทีเดียวเนื่องจากว่า ถือว่าได้นรเกณฑ์แล้วก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วยแล้วศุกร์เองเขาได้พุธ ก็คือตัวของคุณนะซึ่งเป็นเกษตรแล้วก็เป็นทั้งอุดเนี่ยพุธเป็นดาวคู่ธาตุน้ำทำให้ศุกร์เนี่ยฟื้นคืนสภาพจากความเป็นนิดคือการเงินของคุณขยับดีขึ้นเพราะว่าตัวคุณเองที่มีพละกำลังตัวคุณเองที่เข้มแข็งนะเพราะฉะนั้นจังหวะพอ ยี่สิบสี่ ตุลาไปแล้วเนี่ยในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดีขึ้นสบายอกสบายใจแล้วก็อาทิตย์เองก็เหมือนกับจรหนีไปแล้วไม่ได้มาเล็งกับอังคารนะคือกันยังคงระวังแค่พุธกับอังคารที่เจอกันคือในเรื่องของการวิวาทะในเรื่องของคำพูดเท่านั้นแต่มีศุกร์มาช่วยและศุกร์นี่คือหมายถึงมีคนมาสนับสนุนมีตัวกลางมาไกล่เกลี่ยศุกร์กับอังคารเองเขาก็เป็นดาวคู่มิตรกันนะแต่สิ่งที่มันต้องระวังคือ มันมีโอกาสที่จะมีมือที่สามมีรักแทรกรักซ้อนทั้งคู่และทั้งคุณนะเพราะตอนนี้ศุกร์มากุมรักคุณอยู่แล้วศุกร์คู่กับพุธด้วย ต้องเรียกว่าชาวกันมีเสน่ห์สุดๆนะดีกว่าตอนที่ศุกร์อยู่ในภพวินาศเพราะศุกร์ในเรือนสิบสองเขาบอกว่ามันร้อนมันร้อนอกมันร้อนใจในเรื่องของความรักมันทุกข์ใจแต่พอศุกร์มากุมรักคุณแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ยถ้า คุณมีความรักได้อะมันมีความรักมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะตอนนี้นะเรียกว่ามีเสน่ห์ ก็เลือกให้ดีก็แล้วกันสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วก็น่าจะ คิดถึงคู่ด้วยเนาะบางทีคิดถึงตอนที่รักกันใหม่ๆบ้างนะจะทำอะไรก็ ตั้งสตินิดนึงเนาะโอเคนี่คือภาพรวมของชาวกันในเดือนตุลาคม ขอให้ชาวกันทุกๆท่านมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า